ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนชวนหน่อยสิ
อยากดูจริงเหรอ งั้นโชโนแชท มาเลยมาเลยจับตาดูให้ดี <laughs> ไม่มีใครมีอะรถแบบนี้ <laughs> รับรองจะอึ้งไม่อันนี้ยัง <laughs> เย็นไว้เย็นไว้ นี่อันนี้ก็ยังไม่ใช่ นี่หน้าตุนๆมันรถกระเทยไม่ขับไม่ขับรถนี้ไม่ขับโอ้ โหเห็นแล้วขนลุกโปรดสังเกต นี่ดู เห็นไหมโลโก้โลโก้ซูมเข้าไปเห็นไหมเหมือนส้นตีน โอ้ยเท่โอ้ ย โคตรเท่เลย <laughs> ไม่มีใครมีบอกแล้วเห็นเปล่า